สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับผมก็ตรุษจีนนะครับผมกิจกรรมตรุษจีนยังไม่หมดนะครับผมมาแล้วนะครับผมวันนี้จะมาสอนรับชุดฟรีๆน่าจะรู้กันแหละแล้วยังมี ice wall ฟรีๆด้วยนะครับผม limited แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดอยากรู้เป็นยังไงครับก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าก็จะพูดถึงกิจกรรมตรุษจีนด้วยนะครับผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไล่รายละเอียดของไอเทมทั้งหมดเลยดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอฝากไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ top up top up กันหรือยังครับผมถ้าต่ำกว่าหกสิบก็ถ้าประมาณหกสิบเนี่ยไม่ต้องไปเติมนะครับผมแต่พี่ก็รับเพชรจากตรงนี้นะอ่าเนี่ยมันเติมได้สามครั้งถ้าเกิดใครได้แปดสิบ เก้าสิบก็เติมได้นะครับผมแต่สำหรับพี่จะไม่เติมพวกนี้เลยพี่จะเติมแบบรายเดือนแบบนี้เลยรับวันละร้อยสามสิบห้าแล้วพี่เอามาจากไหนครับพี่ก็ขอแนะนำแอปนี้เลยคือเช็คอินแล้วเอา coin ไปแลกบัตร True Money มาเติมเกมฟรีๆนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับผมคนที่หาเพชร Free Fire ฟรีนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับเป็นเกม Happy Dummy Slot นะครับผมซึ่งบางคนบอกมันเป็นการพนันมันไม่ใช่การพนันนะครับผมก็คือเล่นสนุกสนุกนะแต่สิ่งสำคัญคือมันสามารถเช็คอินรับเหรียญได้นะครับผมก่อนอื่นสำหรับคนที่โหลดนะครับผมให้กดคำว่าผูกและใส่รหัสพี่ลงไปก็จะได้เหรียญไปเล่นนะครับผมเหรียญไปเล่นตัวนี้สามารถแปลสภาพกลายเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมหรือค่าโทรศัพท์ก็ได้ก็เติมเข้าไปแล้วก็เติมเกมได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่อยากใส่โค้ดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างกดมันจะเข้าโค้ดอัตโนมัตินะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วเมื่อเราได้เหรียญเยอะปุ๊บเราก็นำมาแลกตรงนี้เลยบัตร True Money กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมมันก็มีตามจำนวนสูงสุดห้าร้อยทูนะครับผมเออประมาณนี้เลยชิวๆเลยนะถ้าเกิดใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมใส่โค้ดพี่ก็ได้นะครับผมก็ได้เหรียญไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมครับอย่าลืมกดผูกแล้วก็ใส่โค้ดของพี่นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ลิงก์ด้านล่างเลยกดไปเลยโหลดไว้แล้วก็เช็คอินทุกวันก็เอาเหรียญไปแลกเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมดาวน์โหลดอย่าลืมใส่โค้ดพี่ก็จะได้ coin เพิ่มนะครับผมเอาไปแลกบัตร True Money เลยแล้วก็มาเติมเกมได้นะครับหรือจะไปใช้อย่างอื่นก็ว่ากันไปเนาะ <coughs> โอเคมาลุยกันต่อนะครับผมมาก็เกี่ยวกับกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมตรุษจีนนั่นเองนะครับผมได้อั่งเปากันเยอะเปล่า <laughs> คำถามนี้ก็คือเออพี่ก็ได้นะครับพอได้อยู่นะก็เมื่อวานไม่ได้ลง Free Fire ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า อาร์ วี เขากำลังเดือดนะครับผมตอนนี้ก็กิจกรรมเขาเยอะมากเลยก็ไปช่วยทางนู้นอยู่นะครับแต่ก็กลับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็กิจกรรมตรุษจีน part สอง part หนึ่งจบไปแล้วนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้าก็รับลูกซองกันหมดแล้วนะครับก็สองมาแล้วก็รับเหมือนเดิมก็สำหรับคนที่ดอง <coughs> ทางด้านของโทเค็นนะครับผมก็เก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็นำมาแลกนะเป็นชุดอาหมวยหรือเปล่าไม่รู้มันชื่ออะไรนะแต่สวยนะครับผมสวยมากเลยดีไซน์เนี่ยเห็นไหมพี่ยังแลกหมดเหลือปืนกระบอกเหลือน้องๆน่าจะแลกกันหมดแล้วนะครับผมพี่ว่านะเออก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็แลกไว้อะไรไม่มีก็แลกไว้นะครับผมเพราะเซตพวกนี้คือของฟรีหมดเลยไม่เสียเพชรเลยนะครับผมหรือใครจะเสียเพชรก็แล้วแต่ <laughs> โอเคมาก็เล่นวันละชั่วโมงเองนะครับผมก็คือได้สาห้าโทเค็นต่อวันนะครับผมแล้วชุดตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยก็ทั้งหมดนะครับอย่างละห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเอ่อมีประมาณกี่ชิ้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้นนะครับก็ยี่สิบห้าโทเค็นนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับและชุดสวยด้วยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายถ้าเกิดชอบก็จัดเลยนะครับผมคุณซับอาม่านะครับผมเป็นของอาม่านะครับผมเออไม่ใช่อากงนะครับผมเป็น part สองนะครับเดี๋ยวมาดูชุดกันเลยนะครับผมสามารถแลกได้แล้วนะครับวันนี้นะครับจนสิ้นสุดกิจกรรมเลยอ่ายี่สิบห้าโทเค็นนะครับผมก็แลกไปเลยนะครับผมนี่เสื้อเป็นไงสวยปะสวยปะสวยอยู่นะแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกโอ้โหมีนี่กางเกงนะครับผมดูนี่อาหมวยนี่คะโหตั้งชื่อไอเทมนะครับผมก็หมวยนี่คะวาสั้นวา เออก็แลกหมดเลยนะครับผมทั้งหมดยี่สิบห้าโทเค็นนะครับชิวๆเลยนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันสิ้นสุดกิจกรรมนี้เสร็จต่อด้วยกิจกรรมอะไรต่อด้วยกิจกรรมใหม่เลยนะครับผมมานี่ก็คือชุดนะครับผมก็กดแลกเลยโหชุด ยืนกันแลกเปลี่ยนห้าโทเค็นเนาะเดี๋ยวขอแคปเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้เลย นี่เห็นไหมแลกเลยนะครับผมชิวๆไปเลยนะโอเคประมาณนี้เลยแล้วก็ไล่แลกไปให้หมดเลยนะครับผมก็คือมันได้วันละห้าโทเค็นใช่ไหมก็รับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ครบนะครับผมทั้งหมดยี่สิบห้าโทเค็นนั่นเองนะครับผมนี่เลยอ่าต่อไปส่วนหัวเนาะพี่จะแลกส่วนส่วนอ่าตัวกับหัวไว้ก่อนนะมันจะได้ดูดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเป็นตัวละครผู้หญิง ใครดีล่ะใครดีใครดีแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับผม เอ่อลอร่าไหมเออลอร่าโอ้โหใครมาแต่งชุดนี้วะเนี่ยพี่ไม่เคยได้เล่นตัวละครผู้หญิงน่าจะเป็นหลานๆนะไปเล่นนะครับ <laughs> ก็แต่งตัวตามภาษาเนาะเออนี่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 ประมาณนี้เลยสวยนะสวยนะดูเอฟเฟกต์เสื้อด้วยกางเกงยังไม่ผ่านโอเกงนี่สั้นไปโป๊ไปไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวขอเปลี่ยนกางเกงสักครู่นึงนะครับผมนี่ก็ <laughs> เกงในตัวเดียว โอเค ดีดีโอเคได้อยู่เดี๋ยวเปลี่ยนส่วนหน้าแป๊บหนึ่งนะเอาอะไรดีเขี้ยวดีกว่ามีเขี้ยวไหมเออนี่เขี้ยว <coughs> น่ารักดีนี่เป็นไงสวยใช่ไม่มีเออสวยปะสวยปะได้อยู่นะได้ถือซองใหม่ด้วยนะครับผมสีเหลืองที่อยากได้สีเทาตอนแรกคิดว่าสีเทาไม่ดีพอมาดูเล่นโอ้สีเทาดีว่ะ สีเทาออกกระตะกันยิงไอ้ reload สองใส่ใส่แม็กยิงต่อเลยครับผมเออประมาณนี้เลยนะครับผมชุดก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมชิวๆไปเลยยี่สิบห้าโทเค็นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมตัวนี้ก็แลกให้หมดนะ อ่า ประมาณนี้เลย แลกไปที่สุดกิจกรรมวันที่หกนะครับผมก็อย่าลืมเล่นให้ครบนะ อ่ะ ชิวๆเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครเดิมก่อนนะครับผม อ่า นี่เลย โอเค ต่อไปเราจะพูดถึงอะไรเอ่ย ก็จะพูดถึง ice wall ใหม่นะครับผมก็คือเป็นการ collab ระหว่างโอวัลตินรสช็อกโกแลตหรือเปล่า ทุกรสชาตินะครับที่มีรูป Free Fire นะครับ แต่ต้องขอโทษด้วยวันวันนี้พี่ไป search ใน Google นะครับ หาเว็บไซต์มันยังไม่เจอ มันน่าจะมา ที่จริงมันมานานแล้วแหละ Product คือผลิตภัณฑ์มันมีรูป Free Fire ตั้งนานแล้วนะครับผมแต่พี่ก็คือรอกิจกรรมมันมาก็เลยค่อยว่ากันเนาะก็คือจะมีชุดด้วยชุดกับ ice wall คือ ice wall ถ้าเกิดสะสมห้าโทเค็นนะครับผมก็คืออธิบายคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้นะครับก็คือห้าโทเค็นแลก ice wall เลยแล้วสำหรับโอวัลตินตัวนี้นะครับผมก็ซื้อสองกล่องสแกน คิว อาร์ Code ก็จะได้อาโอวัลติน box นะครับเปิดลุ้นโทเค็นและจะมีชุดด้วยนะชุดนี่เท่นะครับผมแต่ยังไม่ยังไม่เปิดเผยนะว่ามาในรูปแบบอ่าแบบใดนะครับผมก็ประมาณนี้มี ice wall ตัวนี้ฟรีๆเลย ทุกคนกินโอวัลตินแล้วก็ยิง คิว อาร์ Code น่าจะใส่ดง ไอ ดี Facebook Facebook อะไรประมาณนี้ก็คือยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้เนาะก็ไปซื้อโอวัลตินเก็บไว้กินก่อนนะครับผมเออแต่ค่อยๆกินนะไม่กินเยอะเดี๋ยวเอออย่างงู้นอย่างนี้นะไม่รู้นะครับผมก็มานี่เลยรูปทรงสวยมาก เป็นสีแดง เออ บอกได้คำเดียวว่า เอ้า เท่นี่หว่าสุดยอด อะไรประมาณนี้เออสำหรับคนที่ล่าไอเทมแปลกๆนะครับผมก็ขอแนะนำให้เก็บไว้นะครับผมอ่าหกกล่องเนาะประมาณก็คือสองกล่องต่อหนึ่งอ่าโออ่าโอวัลติน box นะประมาณนี้นะครับ ก็เปิดลุ้นโทเค็นกัน ประมาณนี้เลย แล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็จะมาวันที่สี่นะครับผมรวมกิจกรรมฟรีสคริสเบสเนาะเอออ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วย แก๊งสี่ปาร์ตี้สุดมัน พี่คิดว่าเนี่ยนะ มันมีสอง part เว้ย คือ part แรกอ่ะ มันไม่มีให้เก็บโทเค็นซึ่งมันมาเก็บโทเค็นวันที่สิบสี่ใช่ไหม drop ในแผนที่อ่ะหลังจบแมตช์อ่ะฮะ คือตัวนี้น่าจะมีแบบสอง part นะครับ part แรกเดี๋ยวค่อยว่ากันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยมา และนี่ก็เป็น Warrior Part ใหม่นะครับผมหรือสิทธิ์ขั้นสูงใหม่คือพี่ไม่ดูเลยอะคือมันสวยงามเฉยๆไม่ได้มีความเท่สำหรับพี่เลยนะ เออดูดูเดี๋ยวดูของนะครับมีอะไรบ้างโอ้โหโคตรเจื่อยอ่ะเอ้ยเจื่อยอ่ะเอ้ยดูดิเฮ้ยอันนี้สวยอยู่ สวยหนึ่งนะสวยหนึ่งสวยหนึ่งอันนี้เฉยๆนะครับผมอ่านี้อ่าแปลกดี สวยสองไปสวยสองสวยสามไป มีท่าด้วยอ่ะเฮ้ยมีท่าด้วยวิมีท่าด้วยวิเดี๋ยวดูดิท่าอะไรอ๋ออ๋อมามาอ๋อ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยอ่าดูดูอ๋อประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าชุดก็ เบื่อไม่ชอบจักจักวงวงไม่ค่อยชอบนะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยชอบนะชุดจักจักวงวงแบบนี้คือไม่ชอบนะครับผมบอกเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับผมกับลูกซองพี่หมดไปสองร้อยสี่สิบกว่าเพชรนะครับได้สีเหลืองมันเลย เออเท่นะครับผมบอกเลยคำเดียวแต่จริงๆได้สีเทานี่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับพี่นะคือแดงสีแดงกับสีเทาเนี่ยดีมากเลยเออก็คือสีเหลืองก็ดีก็ดีในส่วนหนึ่งนะบวกแม่นยำสองคือยิงไม่ค่อยพลาดนะครับผมโดนเต็มเต็มนะครับผมนี่สีนี้ดีมากเลยนะครับผมก็ บางคนหมดเป็นหมื่นนะพี่ก็งงเหมือนกันนะคือเออแต่จริงๆเวลามันดูดมันดูดหมดเลยนะเพชรนะก็ไม่เป็นไรนะครับเกมนี้คือเกมเด็กนะคิดเยอะๆนะครับผมก็ถ้าเกิดมันไม่ได้ปืนอะไรก็ยิงตายเนาะเออเขาไม่น่าทำไอเทมออกยากเลยเนาะเพราะน่าทำง่ายๆนะครับบางคนเขาไม่มีเงินใช่ไหมเออก็ประมาณนี้เลยแต่ก็ ช่างเถอะเนาะค่อยว่าการปืนไหนก็ยิงได้เนาะโอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวอัปเดตไอวอลยังไงเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้ครับเจอคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมไปแลกชุดอาหมวยนะครับผม